สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ก็มา เที่ยวเลครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ ทะเลครับพี่น้อง บรรยากาศทะเลพี่น้องเอ๋ย นั่นครับบรรยากาศทะเลครับ นั่นครับบรรยากาศทะเลพี่น้อง บรรยากาศทะเล โอ้ครับ บรรยากาศชมบรรยากาศทะเลพี่น้องเอ้ย ไม่มีมากครับชมบรรยากาศ มา ลูกพาลูกมาเนี่ยมาเที่ยวทะเลพี่น้อง บรรยากาศเที่ยวทะเลนั่นครับ ทะเลนราธิวาสพี่น้องเอ้ย ลูกสาวอยู่โน่นนั่งอยู่โน่นเนี่ย ชมบรรยากาศทะเลพี่น้อง นั่นเรือไปหาปลาแล้ว มีคนวิ่ง มีคนวิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศ ทะเล ลูกสาว โน่น นั่นก็มีคนกันเนาะ บรรยากาศเที่ยวเล ลูกสาว เที่ยวเลพี่น้องเอ้ย เรือออกหาปลาแล้ว ครับ ลูกสาวนี่ โอ้ย มีอะไรมากครับ พามาชมบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้อง ที่เล ลูกสาวนั่งชมบรรยากาศ มีอะไรมากพี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศทะเลครับ บรรยากาศเที่ยวเล พี่น้องเอ้ย เหมือนเมฆจะฝนจะตก มองเห็นภูเขาเลยพี่น้อง บรรยากาศเที่ยวเลย โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไปหันมานี่ลูก